ห้องพักพนักงานบริษัท เพื่อนๆกำลังเปิดกล่องข้าว สั่งเดลิเวอรี่มากิน เมย์หยิบกล่องข้าวจากถุงผ้าเล็กๆออกมา เปิดฝา กลิ่นแกงจืดลอยออกมา ฝนเพื่อนร่วมงาน โอ้โห เมย์ยังห่อข้าวมากินอยู่อีกเหรอเนี่ย เดี๋ยวนี้ใครเขาทำกัน เตย ใช่ กินเดลิเวอรี่นี่สิ หรูดี แถมสะดวกกว่าอีก เมย์ยิ้มบางๆ เราชอบทำเองมากกว่า สะอาดแล้วก็อร่อยดีนะ ฝน หัวเราะ <laughs> ก็เข้าใจแหละ ประหยัดดีนี่นา พูดพลางมองกันแล้วหัวเราะเบาๆ ห้องอาหารกลางวัน ทุกคนกินข้าว เมย์นั่งมุมเงียบๆ เปิดกล่องข้าว มีไข่ต้ม แกงจืด และหมูทอด เตย กระซิบ ดูสิ ยังห่อข้าวมากินอีก คงลำบากมั้ง ฝน สงสัยเงินเดือนหมดก่อนสิ้นเดือนแน่เลย เมย์ได้ยินแต่เพียงยิ้มและกินต่ออย่างสงบ หลังเลิกงาน เพื่อนๆเดินออกมาหน้าบริษัท เห็นรถหรูมาจอดตรงหน้า คนขับลงมาเปิดประตูให้เมย์ ฝน ตกใจ เอ๊ะ รถใครมารับเมย์อะ คนขับ คุณหนูครับ รถพร้อมแล้วครับ เตย อึ้ง คุณหนู เมย์หันมายิ้ม ไปก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกัน ยิ้มสุภาพแล้วขึ้นรถไป ฝนกับเตยมองหน้ากันนิ่งไป ฝนพูดเบาๆ เขาไม่ได้จน เขาเรียบง่ายต่างหาก บางคนกินข้าวกล่อง เพราะไม่มี แต่บางคนกินข้าวกล่อง เพราะเขามีมากพอที่จะไม่ต้องอวดใคร